สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวดูต่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตัววิดีโอเราจะพูดถึงฟังก์ชันของ cursor ในการอ่านค่านะครับว่าช่วง cursor แนวนอน horizontal ช่วงแนวตั้งว่าอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ เพราะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เราจะใช้งานในการวัดสัญญาณได้นะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้สัญญาณที่เราส่งมานะครับ ก็คือเป็นสัญญาณไซน์นะครับ มีขนาดคือ สองกิโลเฮิรตซ์ทีนี้สมมุติว่าเราอยากอ่านค่ามันนะครับ เอ่อบางทีผมอาจจะยกตัวอย่างง่ายไปนะครับ คือเราอาจจะอ่านค่า peak to peak นะครับ ตรงนี้ค่าผลต่าง peak to peak เท่าไหร่ นะครับ แนวตั้งเอ้ยแนวนอนนะครับ หรือเราต้องการอ่านค่า ตัว ระยะจากตรงนี้ไปถึงตรงกลางเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ แนวแนวตั้งตรงนี้นะครับ เราก็มาใช้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน cursor นั่นเองนะฟังก์ชัน cursor กด cursor ปุ๊บนะครับมันก็จะมีขึ้นแถบตัวนี้คือเริ่มต้นมันจะเป็น cursor ในแนวตั้งอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีสองขีดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกอิสระได้ ถ้าเราไม่เลือกอะไรตรงนี้มีปุ่ม select นะครับไว้ให้เลือก แต่ถ้าเราไม่เลือกอะไรเราลองหมุนไป มันก็จะเลื่อนขึ้นไปทั้งคู่นะเราก็จะเลื่อนขึ้นไปทั้งคู่นะครับ ก็คือจุดที่มันอ่านได้คือจุดนี้เทียบกับจุดนี้นะครับ มันก็จะอ่านผลต่างนะครับ ผลต่างได้เท่าไหร่นะครับ จุดหนึ่งได้เท่ากับลบสองร้อยหกสิบแปด microsec ค่าได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จุดสอง ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบสอง microsec อ่านได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มันอยู่ในเลเวลเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นผลต่างนะครับ ก็คือเท่าไหร่ระดับเป็นศูนย์ ผลต่างก็คือ หนึ่ง millisec นะครับ นะ ก็เอาผล อันนี้คือ delta v by delta t ก็คือระยะที่มันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆมันคือศูนย์แหละ เพราะว่าเพราะว่าผลต่างมันเป็นศูนย์นะครับ amplitude นะ ทีนี้ถ้าเราอยากเลือกว่าจากจุดตรงนี้นะครับ เทียบกับตรงกลางเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแบบแรกคือเราต้องเลื่อนตรงนี้มาด้านอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับทำได้หลายแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ เลื่อนตรงนี้มาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้มันก็จะเลยไปเดี๋ยวคุณมองไม่เห็นกันนะครับ วิธีการคือเลือกปุ่ม select ครับ นะครับ สังเกตว่าจากเส้นทึบมันจะกลายเป็นเส้นปะ อันไหนเป็นเส้นทึบแสดงว่ามันถูกเลือก เราสามารถเลื่อนอิสระจากมันได้นะครับ แล้วก็เลื่อนอิสระมานี้ อยู่ตรงนี้ นะครับ ค่าจริงๆมันควรจะอยู่เท่าไหร่ครับ ควรจะเป็นศูนย์เนาะ ควรจะเป็นศูนย์ อ่ะโดยประมาณแล้วกันนะ อ่ะผมตั้งไว้แล้วศูนย์นะครับ ทีนี้ขวามือนะครับ มันเป็นเส้นปะอยู่ เราก็กดปุ่ม select อีกทีหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นเส้นทึบ แสดงว่าตัวนี้ถูกเลื่อนได้ละ เราก็เลื่อนมา โดยประมาณนะครับ อ่านค่าโดยประมาณ อ่า แล้วก็จะได้แล้วนะครับ โอเค เราก็จะได้นะครับ จุดหนึ่งก็คือศูนย์ sec นะครับ มีขนาดก็คือจริงๆมันควรจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วอันนี้อาจจะอ่านได้ครับเป็นลบ สี่สิบ ลบหกสิบ มิลลิโวลต์นะครับ จุดสองจุดนี้ peak ตรงนี้ก็คือได้ค่าคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ microsec นะครับ ค่าตัวนี้คือ เก้าร้อยหกสิบ มิลลิโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นผลต่างก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใน time domain ในแกน y ในแกน x หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบศูนย์ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลต่างขนาดได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ก็คือประมาณ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอา delta V หาร delta T ก็คือเท่าไหร่ครับ คือความชันตรงเนี้ยนะครับ delta V by delta T ก็คือความชันตรงเนี้ยเท่ากับ แปดจุดห้า กิโลโวลต์ per sec ตรงนี้ความชันตรงนี้ นะครับ อ่าอันนี้คือแนวแนวตั้งนะครับ ถ้าเราอยากรู้ตัวนี้อยาก H ให้เป็นแนวนอนอย่างนี้ล่ะ เราก็กดเลยครับ เราก็กด cursor อีกทีนึง นะครับ มันก็จะมี แนวนี้ออกมานะครับ เหมือนเดิมเลย ถ้าเราต้องการอ่านค่าแล้วก็เลือก สมมติว่าผมอยากอ่านค่าว่า จากจุดปลายตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เทียบกับตรงกลางเท่าไหร่ ผมก็เลื่อนนี้อีกเลื่อนขึ้นไป นะโอเค เพราะนั้นตอนนี้ก็จะได้ละว่าจุดปลายเนี่ยนะครับ ว่าอ่านค่าได้กี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ ก็อ่านจากตัวนี้ได้เลย นะครับอ่า <coughs> แต่ถ้าเราจะ select ให้มันเป็นทึบทั้งคู่เนี่ย เวลาเราเลื่อนจะเลื่อนไปทั้งคู่เห็นไหมครับจะเลื่อนไปทั้งคู่นะครับ นะจุดนี้ก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดเก้า จุดนี้คือ อ่า ลบ ยี่สิบ มิลลิโวลต์นะครับ amplitude ตรงนี้ ถ้าเราเลื่อนก็จะเลื่อนทั้งคู่นะครับ หรือถ้าเราตรงนี้เราก็จะเลื่อนทั้งคู่เหมือนกัน นะจุดที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ mark สองจุดเลย ถ้าเราคู่กันอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของการใช้ cursor เนาะนะครับ โอเค ขอบคุณครับ